ครับสวัสดีครับวันนี้ครูอ้นนะครับ
สวัสดีค่ะครูซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณส้มค่ะ
ครับเมื่อสองสามวันที่แล้ววันที่ 10นะครับ เราได้สอบ paper 1 HR ไปแล้วนะครับ เราก็เห็น paper ออกมา แล้วก็มีทั้งยากแล้วก็ง่ายนะครับทีนี้พวกเราสามคนก็ได้สรุปแล้วก็จะได้เก็งสำหรับสอบ paper 2 HR ในวันอังคารนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดู topic ตามนี้เลยนะครับที่เราสามคนได้เก็งเอาไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวครูซี่กับครูส้มลองสรุปหน่อยครับว่าใน 25 topic มีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ในข้อสอบในวันอังคารนี้ครับ จะได้ไม่ sad นะครับ
อ่ะเดี๋ยว
งั้นเริ่มจากซี่ก่อนละกันหรือพี่อ้น
โอเค
อ่ะซี่ก่อน โอเคค่ะ ก็คือ topic ที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะครูขอเน้นเลยอันแรกเลย HCF LCM อันนี้ยังไม่ออกน่าจะออกแน่นอนนะคะ topic ที่ 2 interest ก็จะมี simple กับ compound เนาะต้องจำ formula ให้ได้นะคะ 3 set and Venn diagram เนาะ 4 expanding simplifying 5 algebraic fraction นะคะ 6 quadratic formula เนาะก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b square ลบ 4ac over 2a เนาะ
อันนี้มี inequality ด้วยไหมครับ
แล้วก็
หรือว่าเป็นแค่ equation เฉยๆครับ
Inequality ก็ยังไม่ออกเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้น inequality quadratic ครูก็ว่าน่าจะออกเหมือนกันเนาะ
อ๋อโอเค อืมโอเคครับ
quadratic simultaneous ก็ยังไม่ออก แล้วก็ proof นะคะ
อืม
advanced trigonometry ที่ยังไม่ออกก็คือ sine rule นะคะอ่ะของพี่ส้มมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ของพี่ส้มก็มีเรื่องของ line graph นะคะ ที่เป็น y เท่ากับ mx plus c เนาะที่จะเป็น coordinate หรือรูปอะไรแบบนี้ แล้วก็มี similarity ค่ะ แล้วก็มี polygon เนาะ formula ก็คือsum of interior angle เนาะ n ลบ2คูณ180แล้วก็มีspeed distance time นะคะ speed distance time เนี่ยมีทั้งแบบที่เป็นกราฟด้วยนะคะ แล้วก็มี
อืม
construction เนาะการสร้างรูปต่างๆbisector อะไรประมาณนี้ แล้วก็มี
แสดงว่า paper สองนี้เราต้องเตรียมพวก protractor ไปด้วยใช่ไหมครับพี่ส้มแบบว่า
ใช่
เครื่องมือให้พร้อมเพราะว่าในห้องสอบเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้เราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมด้วยนะครับอืม
ใช่ แล้วก็มี transformation เนอะแล้วก็มี volume histogram bearing เนอะแล้วก็มีprobability and tree diagram อันนี้เรื่องใหญ่นิดนึงแบบ ถ้าเขาออกให้เป็นยากนี่คือยากยากมากๆได้เลยนะคะ probability เนี่ยแล้วก็
อืม ครับ
circle theorem เอ่อ intersecting chord อันนี้ก็คือเรื่องของ circle อีกแบบหนึ่งเนาะที่เป็นแบบลายสองลายตัดกันใน
อืม
circle เนาะแล้วก็
ครับ
differential equation เฮ้ย differentiation นะคะ
ครับ
แล้วก็มี column vector แล้วก็มี Harder graph
โอเคครับ ทีนี้ทั้งหมดเนี้ยน้องๆจะต้องไปrevise ให้ครบทุก topic นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดึงแค่บาง topic ที่น่าสนใจที่เราควรจะทำได้นะครับ เป็นข้ออาจจะเป็นข้อที่นักเรียนชอบผิดบ่อยๆ หรืออาจจะเป็นข้อยากข้อน่าสนใจ หรืออาจจะเป็นข้อ basic ที่เราต้องทำได้นะครับต่อไปนี้ 9 ข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้อแรกกันนะครับ โอเคครับ ข้อแรกเกี่ยวข้องกับอะไรครับครูซี่
นี่นะคะก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ differentiation เนาะรู้ได้ไงเป็น differentiation เพราะว่าเขามี keyword ตรงนี้ show that ตรงนี้ก็คือ volume ธรรมดานะคะ แต่ว่าพอข้อ B ใช่ไหมเขามีพูดว่าให้นี่ค่ะ ให้หาว่า volume of the cuboid is maximum พอมีการ optimize maximum minimum point เมื่อไหร่ ให้รู้ทันทีเลยว่านี่คือการทำ differentiation
โอเคครับ
เนาะแล้ว diff ต้องเท่ากับอะไรก็คือ dv over dx ต้องเท่ากับ 0 อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือ key point ของการทำ differentiation maximum minimum point นะคะ
อืมครับแล้วในส่วนแรกนี้นักเรียนเขาทำกันได้ไหมครับเวลาเราโชว์ว่าฟังก์ชัน volume เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชัน v เท่ากับ15บวกด้วย 16x ลบด้วย x square ลบด้วย 2x cube ถ้าทำไม่ได้ใช่ไหมครับเราอาจจะ skip อันนี้ไปก่อนได้ถูกไหมครับเราไม่จำเป็นต้องทำทั้งสอง part ถูกไหมครับเทคนิคก็คือ
ถูกค่ะ
ถ้าเกิดในข้อ A เนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ไม่ต้องออเดอร์เราสามารถทำข้ามไปทำข้อ B ไป differentiate ตามที่ครูซี่บอกเซตเท่ากับ0หา x แล้วก็ไป substitute หา v ได้เลยงั้นในส่วนข้อแรกเนี่ยบางคนเนี่ยฟังก์ชันมันค่อนข้างยาก แล้วก็พูฟได้ยากเนี่ยเราไม่อย่าไปเสียเวลาตรงนั้นนะครับทำ B ก่อนแล้วก็ค่อยไปทำ A ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับใช่ไหมครับที่เราสามารถทำได้หรือว่าถ้าเราพูฟไม่ได้ก็ข้ามไปเลยไปทำข้อ B ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องเลย
ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มมาดูข้อ 2 กันเลยนะครับ ข้อ 2 นี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับพี่ส้ม
ข้อ 2 เป็นเรื่องของ hydrograph ค่ะ ก็คือเป็นการจับคู่เนาะว่ากราฟอันไหนจะมี equation คู่กับ ที่เขามีให้เราเลือกอยู่ทางด้านขวามือค่ะ
ครับแล้ว
ทีนี้ตัว
กราฟทั้งหมดที่เราควรจะจำได้ใน IG มีอะไรคร่าวๆบ้างครับพี่ส้มแบบ
ก็มี y เท่ากับ ในฟอร์มของ x square นะคะ ก็คือเป็น
ครับ
y เท่ากับ x square หรือax square แล้วกันนะ y เท่ากับ ax square โดยที่ a เป็น positive กับ negative
ครับ
ถ้า a เป็น positive ก็คือจะเป็นกราฟ หน้ายิ้มเนาะ
อืม
แล้วก็ถ้า a เป็น negative ก็คือจะเป็นกราฟคว่ำหน้าบึ้งนะคะ อันนี้คือในฟอร์มของ x square เนาะ
ครับ
แล้วก็มีในฟอร์มของ y เท่ากับ x cube y เท่ากับ x cube จะเป็นหน้าตาเหมือนกราฟรูป f อะค่ะ y เท่ากับ x cube นะคะ ก็คือรูป f แต่ถ้าเกิดว่า
ประมาณยังไงครับลองวาดให้ดูนิดหนึ่งก็ได้ครับพี่ส้มเป็นประมาณยังไงอ่าครับ
Y เท่ากับ
อ่าครับ
x cube นะคะ มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้
ครับ
แล้วก็หน้าตา
อ่าโอเคครับอือฮึ
เดี๋ยวนะคะ มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ค่ะ อันนี้นะ y เท่ากับ x cube นะคะ แต่ว่ามันยังมีแบบถ้าเป็นลบ
ครับ
x cube นะคะ หน้าตากราฟก็จะเป็น สลับด้านกันเป็นประมาณนี้ค่ะ
ครับอืม โอเคครับ
ก็คืออย่างข้อ F กับข้อ B เนี่ยแหละ ก็คือ y เท่ากับ x cube กับลบ x cube ได้เลย ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ
ครับ
นี่
ทีนี้สมมุติ
y เท่ากับ x cube แล้วก็ตัวนี้เป็น y เท่ากับลบ x cube อ่ะ
อือหือแล้วก็อย่างเช่นข้อนี้ครูส้มลองสอนวิธีจับคู่หน่อยครับหรือว่าเทคนิคจับตอบคำถามในสามข้อกราฟเนี่ยครับว่าเราจะ
อ่ะครูส้มงั้นครูส้มพูดงั้นครูส้มจะบอกว่าเป็นแบบนี้แล้วกันค่ะ
คู่ยังไงครับ
ก็คือ
ครับ
รูป A รูป A นะคะ รูป A กับรูป E เนี่ย มีอะไรดีอะมีความสัมพันธ์กัน A กับ E นะคะอ่ะถ้า A ก็คือเป็น y เท่ากับ A over x โดยที่ A ต้องมากกว่า 0 ส่วน E นะคะเป็น
อืม
y เท่ากับ A over x เหมือนกัน แต่ว่า A จะต้องน้อยกว่า 0 ก็คืออันนี้ A จะเป็น negative
ครับอือหือ
แล้วก็ในกราฟของตัวกราฟ C กับ D นะคะ ก็มีความสัมพันธ์กันเหมือนกัน มันคือเรื่องของเป็น A over x square อันตัวฝั่ง C นะคะ เป็น y เท่ากับ A over x square อันนี้ก็เป็น
ครับ
y เท่ากับ a over x square เหมือนกัน แต่ว่าไอตัวข้อ d dog เนี่ยล่ะลูก a มันจะต้องน้อยกว่า 0 ส่วนข้อ c cat คือ a ต้องมากกว่า 0 นี่
อ่ะ
ฟอร์มมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
งั้นแสดงว่าตอนสอบเนี่ยเราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูส้มขอเปลี่ยนครูส้มขอ
ไว้ใช่ไหม
general form ของข้อ B กับข้อ F นิดนึงนะเดี๋ยวครูส้มขอเขียน general form ของมันจริงๆนะคะ ระหว่าง B กับ F นะเดี๋ยวครูส้ม ก็คือ y เท่ากับ ax cube อันนี้ก็ y เท่ากับ ax cube เหมือนกัน แต่อันนี้ a จะมากกว่า 0 ส่วนอันนี้ a จะน้อยกว่า 0
โอเคครับอ่าฮะงั้นข้อนี้เราต้องจับคู่ยังไงครับทั้งสามอันนี้
หนูดูโจทย์ equation อันแรกที่เขาให้มาก่อนนะลูกก็คือ y เท่ากับ2 over x square เนอะอ่ะ
ครับอืม
พอเป็น y เท่ากับ2 over x square เนี่ยมันแปลว่า a ของหนูเนี่ย มันจะเป็นเดี๋ยวนะ y เท่ากับ2เดี๋ยวครูส้มหา ไฮไลท์ y เท่ากับ2 over x square ค่ะ มันคือฟอร์มของข้อ C กับข้อ D อันนี้จะเป็น over x square ทั้งคู่เนาะ C กับ D เนาะ
ครับอืม
จิ้ม C กับ D ทีเนี้ยค่ะ ข้างบนหนูอะมันเป็นเลข2ใช่ไหมโจทย์หนู โจทย์หนูอะข้างบนมันเป็นเลข2เพราะฉะนั้นถ้าข้างบนเป็นเลข2ก็แปลว่า a หนูอะต้องมากกว่า0 a มากกว่า0ก็คือกราฟในข้อ C ค่ะ โอเค เสร็จแล้วต่อมาเป็นy เท่ากับลบ1ส่วน2 x cube เนอะอันนี้ก็คือเป็นฟอร์มของax
ครับ
cube ax cube มีอยู่ 2 อันนะลูกก็คือ b กับ f b กับ f ทีนี้ a หนูอ่ะเป็น negative เนอะพอ a เป็น negative เนี่ย ก็เลยต้องเป็นแบบรูปไหนคะ
ข้อ B ป่ะครับ
ใช่ b เนอะเพราะว่า a น้อยกว่า0 a เป็น negative เพราะเป็นลบ1ส่วน2อ่ะ b เลยค่ะ
เย่ อือฮึ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ ต่อมา y เท่ากับลบ5ลบ5 over x ในที่นี้ก็คือ y เท่ากับลบ5แล้วก็ over x เนาะมันก็คือ a over x มันคือกราฟในข้อกราฟรูป a หรือไม่ก็ e ทีนี้เราดูตัว a ของมันเนาะ a มันจะเป็นลบ5เนาะ a ลบ5ก็คือ a น้อยกว่า0ลูกเพราะฉะนั้นกราฟคำตอบของข้อนี้ก็คือกราฟ e
E โอเคครับเย่
อ่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แต่หนูต้องจำนิดนึงว่าอะไรได้รูปไหนเนาะ
ครับอือฮึโอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะค่อนข้างยากเพราะเราต้องรู้ภาพรวมของกราฟทุกแบบถูกไหมครับ เป็นอยู่ใน section ที่เป็น harder graph ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มมาดูข้อที่ 3 กันนะครับ โอเคครับ มาดูข้อต่อมา ข้อที่ 3 นะครับ เกี่ยวข้องกับอะไรครับครูซี่
ข้อนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาพูดว่าอันนี้เนาะเป็น frustum cone เนาะคำว่า frustum ก็คือเป็น large cone ตรงนี้นะคะ แล้วที่มันโดน remove ตรงนี้ค่ะ small cone ออกไปเนี่ยเรียกว่า frustum เพราะฉะนั้นอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่อง similar shape ด้วยอันที่หนึ่งเลย ก็คือ small กับ large เนาะมันจะเป็น proportional กัน เพราะฉะนั้นก็คือเกี่ยวกับ similar shape แล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้คือ
อืม
sphere ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับ 3D shape volume ด้วยนะคะ
อืม ถ้าเกิดจำ formula ไม่ได้นี่มีปัญหาไหมครับ
ในเรื่องของ ค่ะ
formula สำหรับ
สำหรับ Edexcel ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าใน cover page เนาะใน formula sheet เขาจะมี formula volume ของ cone volume ของ sphere ให้ ถ้าใครจำไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะ กลับไปดูข้างหน้าได้เลย เช็คว่าเราใช้ formula ถูกหรือเปล่า หรือบางคนจำได้แต่ว่า double check ก็ได้นะคะ
อืมมีทุกอันเลยใช่ไหมครับไม่ต้องห่วงใช่ไหมครับว่าจะต้องจำอันไหนเข้าไป
จริงๆ แล้วมีทุกอันไหมมีทุกอันนะคะ แต่ระวังนิดนึงก็คือเรื่องการทำsurface area ของ cylinder เนาะ formula sheet เขาจะให้มาเฉพาะ curve ถ้าเขาถาม total surface area เราก็ต้องอย่าลืมดูว่า
อืม
เอ๊ะ มันมี circle หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็น
อืม
total surface area ของ cylinder เราต้องเขียนเองว่าเป็น 2 pi r square แล้วค่อยบวก 2 pi r h
อืม
นะคะ cylinder ก็เหมือนกันใน formula sheet ก็มีให้เฉพาะแค่ curve ก็คือ pi rl เราต้องดู shape เองเนาะ ถ้าเกิดทำ total surface area ก็ต้องบวก pi r square ข้างล่างนะคะแต่ volume มีให้ทุกอันนะคะ
โอเคครับอ่าฮะงั้นก็ทีนี้เราก็จะต่อข้อนี้ยังไงดีนะครับ
สำหรับข้อนี้ใช่ไหมคะ เริ่มแรกเลยให้วาด cone ออกมาแยกกัน ถ้าเจอ similar shape เมื่อไหร่นะ ให้มองว่ามันคือ shape เล็กกับ shape ใหญ่วาดออกมาแยกกันนะคะ แล้วก็ label เนาะ สมมุติอันนี้เขาบอกว่าให้เป็น radius r นะคะ แล้วก็อันนี้ height เป็น 2h เนาะก็คือเป็น double นะคะของ height ที่เป็น small cone หมายความว่าถ้าเกิดครูมองว่า small cone ตรงนี้นะคะ radius เป็นเท่าไหร่ มันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ half ถูกไหม0.5 อ่ะนะคะ ประมาณนี้ให้เรา label ออกมาก่อน
อือฮึ
อ่ะ
โอเค ทีนี้เราก็สามารถใช้ similar ในการ make R the subject ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหลักๆ แล้วข้อนี้ก็ใช้ similar triangle มาช่วยด้วยในการทำใช่ไหมครับอือฮึ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วเราก็ค่อย make subject อย่างที่ครูอ้นบอกเนาะเราค่อยไปทำ sphere
อ๋อโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าในรูปของ volume หรือว่า 3D เนี่ยเราก็อย่าลืมลิงก์อะไรครับ เรื่อง similar triangle ไปด้วย ไม่ใช่ว่าในแต่ละอันมันจะใช้สูตร formula เราได้เลยใช่ไหมครับ บางทีมันก็ไปโยงเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการทำ past paper มาช่วยด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องมอง shape ให้ออกว่า shape นี้เป็น shape มาจากอะไรกับอะไร อาจจะเป็นการ remove หรืออาจจะเป็น compound shape ที่เอามาต่อกันก็ได้ค่ะ
โอเคครับวันนั้นนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ฮิตมากในข้อสอบนะครับ แล้วก็อาจจะมี algebra ยากๆตรง 2R พวก indices อะไรเงี้ย bracket ก็อย่าลืม expansion ให้ดีๆนะครับ แล้วก็ใส่ bracket ให้ครบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อ 3 ที่เราทั้ง 3 คนได้เลือกมาให้ดูนะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อ 4 กันนะครับ ข้อ 4 นี้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับพวก regular polygon ครับ ใน regular polygon เนี่ยเราขอรีวิวformula ที่เราควรรู้เนี่ยครับครูส้มกับครูซี่ช่วย list formula เกี่ยวกับ regular polygon นะครับ มีอะไรบ้างที่เราควรรู้ในpolygon บ้างครับ
พี่ส้มค่ะ <laughs> sum of interior angle คือ bracket n ลบ2คูณ180ค่ะ
สูตรว่ายังไงนะครับพี่ ส้ม n ลบ 2คูณด้วย180อันนี้จะเป็น
เดี๋ยวนะ อันนี้คือ sum นะ คะ
sum of นะ interior คือ total ถูกไหมครับ ทั้งหมดเลยครับ
ใช่ใช่ sum of total interior
ครับ มีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมครับครูซี่
ก็อีกอันนึงนะคะก็คือ exterior angle เนาะ sum of exterior angle เป็น 360 เพราะฉะนั้นใน regular polygon ถ้าจะหา one exterior เราหาได้จากเอา 360 นะคะ divide by n side ได้เลย
โอเค ต้องเน้นว่าต้องเป็น regular ด้วยใช่ไหมครับถึงจะหารด้วยได้
ใช่ ต้องเป็น regular เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นบางข้อที่เขาถามกลับไปหา
อันนี้ ก็
number of n side เนาะ เราใช้ formula นี้ทำได้เลย ถ้าหา n ให้เอา 360 divide by one exterior angle ก็ได้ค่ะ
ครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ เราควรจะรู้จักชื่อมันเอาคร่าวๆใช่ไหมครับ อย่างเช่น6เนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็น6 n เป็น6เล็ก
Hexagon นะคะ hexagon
5ล่ะครับ5เราควรจะรู้ว่าเป็นชื่ออะไรครับ
Pentagon ค่ะ
เย่นะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องไป revise ชื่อเพิ่มเติมบ้างนะครับ บางปีบางข้อสอบเขาก็จะถามด้วยว่าให้ give name ด้วยนะครับ ว่ามันเป็นชื่ออะไร เวลาเรา solve ออกมาเป็น6ก็ต้องตอบว่าเป็น hexagon ใช่ไหมครับฮะโอเค ทีนี้เรามาเริ่มดูข้อนี้นะครับ เขาให้โชว์ว่ามันเป็น x เท่ากับ y ถูกไหมครับฮะทีนี้ครูอ้นก็ ตกใจตอนแรกตื่นเต้นใช่ไหมครับก็ไปโฟกัสที่โจทย์ใช่ไหมครับที่โจทย์เขาพูดถึง n เป็น 10งั้นก็โฟกัสจากที่ครูส้มบอกว่าเราสามารถหา sum of interior ได้ แล้วก็สามารถ plug n เป็น 10 ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับก็ 10ลบ2ก็เหลือ 8 แล้วก็คูณด้วย180 อันนี้คือ in total ถูกไหมครับ แล้วครูอ้นก็ไปหาinterior แต่ละอันได้นะครับ แต่ละอันตรงนี้แล้วก็หารด้วย 10 เพราะว่ามันมีทั้งหมด 10 side ใช่ไหมครับ ก็ตัดเลขออกมาครับ ก็เป็น 8 คูณด้วย 18 เป็นเท่าไหร่ครับ อันนี้8คูณด้วย18
8คูณได้18นะคะ8คูณ18ได้144ค่ะครูอ้น
เย่งั้นแสดงว่าแต่ละ for each interior ตัวนี้ก็เป็น 144 ถูกไหมครับ โอเค ทีนี้เราโฟกัสที่รูปไอ้รูป quadrilateral ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วอันนี้มัน symmetry ถูกไหมครับ ถ้าเกิดเราตัดแบ่งตรงนี้ปุ๊บ แบ่งปุ๊บ งั้นแสดงว่าทุก side มันก็เท่ากันแล้ว เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น regular นะครับ ตรงนี้ แสดงว่า angle นี้ก็ต้องเป็น x ด้วย โอเค เพราะฉะนั้นครูอ้น solve for x เลยนะครับ ถ้าเกิดโฟกัสในรูป polygon ทางด้านซ้ายมือตรงนี้สีแดง เราจะหาค่า x โดยการสร้าง equation เป็น 144 มีทั้งหมดกี่อันครับ ก็ 1 2 3 ก็คูณ 3 ถูกไหมครับ แล้วก็บวก 2x อันนี้เป็น n เป็นเท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 5 5ป่ะครับ 1 2 3 4 6 pentagon n เป็น 5 sum of pentagon เป็นเท่าไหร่ครับ
Sum of pentagon ก็เป็น 180 คูณ5ลบ2เนาะ
5ลบ 2
ซึ่งคือ
ก็เป็น180คูณ3 540ค่ะ
540
โอเคครับ งั้นเราก็ solve linear equation ถูกไหมครับ เอา 3 คูณด้วย 144 บวกด้วย 2x เท่ากับ 540 โอเคครับ ทุกคนช่วยหา x นะครับ x เป็นเท่าไหร่ครับ
โอเคค่ะ 540ลบ3คูณ144 แล้วก็
อ่าฮะ ก็เดี๋ยว2ได้54ค่ะ
554ค่ะ
โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาโฟกัสรูปไอ้ polygon ทางด้านขวามือที่เป็นสีฟ้าที่ครูอ้นไฮไลท์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตเรื่อง symmetry ถ้าเกิดครูอ้นใช้ line of symmetry ตัดตรงนี้ รูปนี้มัน symmetry กันเลยนะครับ แสดงว่า angle ตัวนี้ ซึ่งครูอ้นตั้งชื่อว่าเป็นตัว z นะครับ อันนี้ก็ต้องเท่ากับ
อ่ะ
z เพราะว่ามันเท่ากันสลับเราพับใช่ไหมครับ มันก็ทับกัน แล้วก็เนื่องจากทุก side ตรงนี้มันเท่ากันด้วย มันก็จะเป็นรูปที่ symmetry มี line of symmetry ตรงนี้ทำให้ angle z เท่ากัน แล้วก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า angle ตัวนี้คือ 144 อันนี้ก็ 144 รูปนี้ n เป็นเท่าไหร่ครับ รูปสีฟ้า
n เป็น4ค่ะ
n เป็น 4 งั้น sum of interior ของ n เป็น 4 เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับ n
360ค่ะ
360 นะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมทั่วไป แล้วก็จะตั้งได้ว่า2z บวกด้วย 144 ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 360
360
ทุกคนช่วย solve for z ให้หน่อยครับ z เป็นเท่าไหร่ครับ
ได้
360คูณ140
สอง
แล้วก็หารสองได้36
36ค่ะ
36 นะครับโอเคครับ
ค่ะ
ทีนี้final step แล้วนะครับ ก็คือเราก็อยากได้เราอยากโชว์ว่าค่า x เท่ากับค่า y เรารู้แล้วว่า x เป็น 54 ในใจก็คือถ้าเราทำถูกเนี่ยเราต้องโชว์ให้ได้ว่า y ต้องเป็น 54 ถูกไหมครับนะฮะงั้นเราก็ไปดู interior รูปนี้ใช่ไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องรวมกันเป็น 144 งั้นครูอ้นก็ set equation เป็น x บวก y
X บวก
z เท่ากับ 144 ถูกไหมครับ
ค่ะ
เนี่ย substitute x เป็น 1 4x เป็น 54
54
ครับ แล้วก็ y เราไม่รู้ z เป็น 36 แล้วจับเท่ากับ 144 โอเคครับ ทุกคนครับ ช่วย solve for y ให้หน่อยครับ
144ลบ90ค่ะ
ก็จะกลายเป็น
54
54 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็โชว์จบแล้วนะครับ แล้วก็ไปสรุปนิดนึงนะครับ conclude ว่า x กับ y เท่ากันแล้วก็เท่ากับ 54 นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้อาศัยความรู้หลายหลายอย่างใช้ formula เยอะมากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องมี line of symmetry ต้องดูว่า angle ไหนรวมกันได้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการทำโจทย์เยอะๆนะครับ ต้องฝึกเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ นี่ขอหยุดกันนะครับ <laughs> มันยาวมากเลยอ่ะ
เออ
กดหยุดตรงไหนอ่ะ อ่ะทีนี้นะครับ เรามาดูข้อ 5 กันนะครับ ข้อ 5 ข้อนี้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับครูซี่
เห็นรูปนี้แน่นอนค่ะ เป็น circle theorem แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำ circle theorem ให้ได้เนาะ word by word เลยนะ เพราะเวลาเราเขียน reason เนี่ยต้องเขียนออกมาเป็น statement แบบ clearly เลยนะคะ reason ของ circle theorem มาดูข้อแรกนะคะ question นี้เขาบอกว่าให้หา angle ADB สิ่งแรกต้อง label ให้ได้ก่อนว่า ADB คือตรงไหนคะครูอ้น
โอเค ADB นะครับ เดี๋ยวโค้ชขอใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ โอเค A D B ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อาจจะต้องทำสัญลักษณ์เพื่อให้เราดูง่ายๆนะครับ โอเค ก็ขอเป็นสีแดงครับโอเคครับ
โอเคค่ะ พอเขาถาม angle ADB เนาะสิ่งที่เราต้องนึกถึงเลยเห็นไหมเป็นรูปโบใช่ไหมคะครูอ้น
อืมครับ
อ่ะมีรูปโบมี diameter ก็ต้องนึกถึงอยู่2 theorem ตอนนี้เนาะก็คือมี angle in semicircle ถูกไหมคะ แล้วก็มีเรื่อง angle in same segment นะอ่ะ
ครับ
angle in semicircle ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น diameter เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น 90 degree นะคะอ่ะเราก็จะเขียน reason ข้อที่ 1 นะคะว่า angle A B C is 90 degree because angle in semicircle นะ
ครับอืม
โอเคค่ะ จากนั้นอ่ะง่ายแล้วตรงนี้เป็นรูป triangle ถูกไหมคะครูอ้นตรงนี้เราก็ทำได้เนาะ angle C ก็จะเป็น 180 เนาะลบ 90 แล้วก็ลบ 50 55 นะคะ
ครับ
อ่ะแป๊บนึงนะคะ ขอรีวิวหน่อย โอเค ได้เท่าไหร่เอ่ย
35ป่ะครับอืม
ใช่เลยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น step ที่2ของเราเนาะ
ครับ
35 นะคะ เขียนไม่ติด <laughs> นะคะ
35ใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ reason ก็คือ sum of interior angle ถูกไหมนะคะ is 180 degree โอเคค่ะ
Sum of ครับ
แล้วก็ reason สุดท้ายแล้วเห็นไหมเรามองเป็นรูปโบได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้น angle C กับ B มันก็จะเท่ากัน ใช่ไหมคะ
อืม ก็คือ
ก็เป็น A B B ใช่
ใช่ไหมครับ มันแบบมีคล้ายๆโบเป็นภูเขาก็ได้ใช่ไหมครับอย่างนี้
ใช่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 ค่ะ แต่แค่เรามองเอียงเนาะบางคนเอ้ยครูขาทำไมมันเอียงแล้วมันมองได้เหรอ
อืม
มันก็เหมือนกันนะคะ
ก็พลิกนิดนึงนะครับโอเคครับอืม
โอเค ก็สรุปแล้วมี 3 ข้อที่ต้องเขียนเนาะ1 angle in semicircle 2 angle ใน interior เนาะ angle ต้องเป็น add up to 180 แล้วก็ 3 angle in same segment are equal ค่ะ
โอเคครับทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อห้าข้อห้าก็เรียบร้อยแล้วครับก็มาดูข้อหกกันเลยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวข้อหกเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับครูส้ม
เรื่องของเซตค่ะ
ครับนะฮะตอนต้นเราควร จะเริ่มต้นยังไงดีครับ
Set and Venn diagram นะคะ
ครับ
ในเรื่องของ set and Venn diagram ทีนี้สิ่งแรกที่หนูดูเนี่ย เวลาเจอโจทย์ที่เป็น Venn diagram ปุ๊บเนี่ยค่ะ เราจะต้องแยกก่อนว่าโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ย ให้ไอตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยมันคือตัวเลขนั้นเลย หรือว่ามันคือจำนวน
อืม
ถ้าเกิดว่าช่องหนึ่งแล้วมีตัวเลขตัวหนึ่งแบบเนี้ย อันนี้คือจำนวนลูกก็คือแปลว่า ช่องตรงเดี๋ยวนะคะ ก็คือตรงนี้อ่ะเลข6อย่างเช่นเลข6ตรงนี้ลูกเลข6ตรงนี้มันแปลว่ามีตัวเลขอยู่ในช่องนี้ทั้งหมด6ตัวนะคะ ไม่ได้แปลว่าเลข6อยู่ในนั้น แต่ว่ามีทั้งหมด6ตัวเนาะอยู่ในนี้อ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันเป็นเลขหกหรือว่าเป็นจำนวนหกตัวในนั้นครับเราต้องสังเกตยังไงครับ
หนูสังเกตง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าในช่องเดียวมีตัวเลขเกินกว่า1ตัว อาจจะเป็น6เดี๋ยวนะ อาจจะเป็น6แล้วมี3มี2มี4อย่างเงี้ย มันแปลว่าต้องมีทั้ง6มีทั้งเลข3แล้วก็เลข2เลข4อันนี้คือเป็นตัวเลขเลยค่ะแต่ถ้าช่องหนึ่งมีตัวเลขแค่ตัวเดียว
โอเค
ช่องหนึ่งในที่นี้ก็คือ
อืม ใน region ตรงเนี้ยใช่ไหมครับอ่า
ใช่ มีตัวเลขแค่ตัวเดียว อันนี้คือจำนวนค่ะ
อืมโอเคแล้วก็สังเกตต้องดูตรงโจทย์ตรงนี้ใช่ไหมครับเขาบอกว่า represent number of element ครับอืมโอเคครับ
ใช่นะคะ
แล้วก็เราต่อไหนต่อครับครับ
ทีนี้ ต่อนะลูกทีนี้โจทย์อยากได้อะไรจากหนูบ้าง เขาอยากได้ข้อ I นะลูกอยากได้ N A union B ทีนี้สิ่งที่เราจะทำนะคะก็คือA union B ของเราก็คือตรงที่เป็นA เดี๋ยวคือ A ช่องไหนบ้างก็คือ A ก็คือช่องเลข6ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะลูกแป๊บนึงนะ โอเค เลข6ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ A เนาะ
ครับอืม
แล้วก็เลข3ตรงนี้ด้วย แล้วก็
อืม
union กับ B ช่องที่เป็น B B ก็คือช่องนี้ B ก็คือช่องนี้นะคะ ในส่วนของเป็น A union B ก็คือทั้งหมด ช่องทั้งหมดนี้ก็คือมีทั้งหมด 4 ช่องนี้นะคะอ่ะ
คือต้องรวมทั้ง เหลืองกับเขียวใช่ไหมครับครับอืม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ทีนี้มีทั้งหมดกี่ตัวก็คือเป็น6 บวก3
ครับ ครับ6บวก3บวก8บวก2ป่ะครับ
ใช่6บวก3บวก8บวก2ค่ะ
ก็เป็น19ถูกไหมครับ
อ่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเราก็จะได้19ตามที่ครูส้มแนะนำมานะครับโอเคทีนี้ ก็มาดูต่อมาครับ
ต่อมาลูก A intercept B หรือว่า A intersection with B ออกขอโทษค่ะ A intercept C หรือว่า A intersection with C เนาะอ่ะ
ครับ
ช่องที่เป็น A ช่องที่เป็น A คือตรงไหนบ้างก็คือ2ช่องนี้เดี๋ยวนะคะครูส้มใช้เป็นจุดจิ้มเอาละกัน มันจะได้ไม่ต้องอ่ะมันน่าจะเห็นได้ชัด อันนี้ช่องนี้นะคะคือ A สองช่องที่มีสีเขียวเนี่ยคือ A อ่ะแล้วเราอยากได้ intersection กับ C เดี๋ยวครูส้มเอาสีอีกสีหนึ่งเป็น C เนาะ
ครับอืม
นะคะ อ่ะครูส้มขอใช้สีเหลืองเป็น C C ก็คือช่องนี้ แป๊บนึงนะคะไฮไลท์ครูไม่ติดอ่ะ C ของครูก็คือ2ช่องนี้คือ C เนาะอ่ะในส่วนของ A intersection กับ C ก็คือตรงที่ถ้า intersection กันหรือว่าไอตัวกว้างๆเนี้ยค่ะแปลว่ามันจะต้องมีส่วนที่ overlap กัน แปลว่าสีอ่ะมันจะต้องซ้ำหรือว่าต้องเฉดไปที่ช่องเดียวกัน ช่องที่เฉดไปที่ช่องเดียวกันนั้นน่ะคือคำตอบลูกแต่ในที่นี้ค่ะมันทั้ง
อืม
A และ C มันไม่ได้มีส่วนของการ overlap หรือว่าสีเขียวกับสี เหลืองไม่ได้มาอยู่ช่องเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น
อืม
A intersection C ในที่นี้ก็คือ เป็น empty set ก็คือไม่มี element ในนั้นเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ0ค่ะ
โอเคนะครับแล้วก็อันนี้ใส่สูตรลงไปฮะ โอเคครับอืม
ทีนี้ต่อมาลูกเดี๋ยวนะคะครูส้มขอลบอันนี้นิดนึง ต่อมาเราอยากได้ B intersection C complement เราอยากได้ B intersection C complement เนาะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเดี๋ยวเราทำ B ก่อน ในส่วนของ B ก็คือมีด้วยกันทั้งหมด3ช่องนี้ อันนี้คือ B นะคะ แล้วเราก็อยากได้ C complement เนาะ C complement complement แปลว่าอะไร complement แปลว่าไม่เอา เพราะฉะนั้นมันก็คือไม่เอา
อืม
C ไม่เอา C คือส่วนของช่องไหนบ้าง ไม่เอา C คือส่วนของช่องไหนบ้างก็คือช่องข้างนอกเดี๋ยวนะคะ
ครับก็คือสอง
ส่วนของช่องข้างนอกนี้แล้วก็ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ทั้งหมดก็คือช่องที่ไม่เอา C เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูก และทีนี้เราอยากได้ในส่วนของ intersection กันเนาะ intersection ก็คือช่องที่สีมันซ้ำหรือสีมัน overlap กัน เพราะฉะนั้นคำตอบของหนูก็เลยเป็นช่อง สองช่องนี้ค่ะ ก็คือช่อง3กับช่อง8เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นเท่าไหร่ลูก
เป็น11นะครับ
แย่โอเคค่ะ11
คำตอบเป็น11นะครับโอเค
ต่อไปสุดท้ายคือ N A complement union C complement แล้วก็ A complement union B complement แล้วก็ union C complement เนาะอ่ะ ทีนี้เราทำ A complement ก่อนลูก A complement ก็คือส่วนที่ไม่ใช่ A เนาะ อ่ะ A complement ก็คือส่วนที่ไม่ใช่ A ก็คือช่องข้างนอก ช่องนี้ ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ มีทั้งหมด 4 ช่องนะคะ ที่เป็น A complement อ่ะ มาถึงต่อมาเราทำ B complement ลูก B complement ก็คือช่องที่ไม่ใช่ B ก็จะเป็นช่องข้างนอกตรงนี้ ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้สามช่องนี้นะคะ อันนี้คือในส่วนของ B complement อ่ะ
อืม
สุดท้ายก็คือ C complement คือต้องขอใช้สีเขียว C complement นะคะ ก็คือช่องที่ไม่ใช่ C เนาะก็คือส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ อันนี้คือ
อืม
C complement อ่ะมีด้วยกันทั้งหมดแบบนี้เลย ทีนี้ทั้งหมดอะค่ะ
ครับ
A complement B complement แล้วก็ C complement มันเชื่อมกันด้วย union เนาะ union แปลว่าเราจะเอาทุกช่องเลยที่เราจุดไว้หรือที่เราเฉดไว้ เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือทุกช่องหนูจะสังเกตได้เลยว่าทุกช่องทีเนี้ยลูกมันจะโดนเฉดไว้หมดเลย อ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเอาตัวเลขทั้งหมดนี้รวมกันค่ะ
อืม
ก็คืออะไรบ้างลูก 4 บวก 6 บวก 3 บวก 8 บวก 2 บวก 5 ทั้งหมดรวมกันได้ 28 ค่ะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบ28นะครับ
28
นะครับก็เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ในข้อนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่ครูส้มบอกก็คือเลข6ตัวเนี้ยต้องดูดีๆนะครับว่าแปลว่าเป็นเลข6ตัวเดียวหรือว่ามีความหมายว่ามี6ตัวนะครับแล้วก็เวลาตอบเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยเขามี n ข้างหน้านะครับเราก็ต้องรวมให้กันให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่า list มาเป็นบางคนตอบเป็น2 5เป็นเซตก็ไม่ได้เพราะว่านี่คือหมายความมีความหมายว่าเป็น number element ที่อยู่ในส่วนนั้นถูกไหมครับ